สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กิ่งออกไปข้างนอกอีกแล้วค่ะ พอดีเมื่อวานเห็นลูกๆแม่เกียงเขาได้กินเรยัลคานินฟิตเนาะก็เลยอดสงสารเด็กๆตระกูลทองไม่ได้ พอดีมีผู้ใหญ่เมตตามาแม่กิ่งก็เลยออกไปซื้อมาให้ลูกๆกินค่ะ ซื้อเรยัลคานินฟิตมากระสอบหนึ่งแล้วก็ไผ่ค่ะ ซื้อไผ่มา5ต้น แล้วก็มีอาหารเม็ดบางส่วนค่ะ แต่อาหารเม็ดอีกบางส่วนแม่กิ่งจะเอาไปทำสังฆทาน แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆนะคะแม่กิ่งกราบขอบพระคุณพี่วาดค่ะ พี่วาดที่ได้เมตตาเด็กๆ แล้วก็ เมตตาเรื่องทำหมันอะไรพวกนี้ด้วยแม่กิ่งก็เลยเอาเงินส่วนนี้ไปซื้ออาหารให้เด็กๆค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้พี่วาดแล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แต่ตอนนี้ดูเด็กๆก่อนค่ะ อันนี้คือที่แม่เอาไผ่มาให้กิน ตอนที่แม่ล้างไผ่พากันร้องระงมกัน แต่ตอนนี้แม่เอาไผ่มาให้ค่ะ พอไผ่มาให้ก็จะจับกลุ่มรวมตัวกัน ดูนะคะ กลุ่มนี้กินกันยังไงฮะ สตูลกินกันยังไงให้ต้นไผ่ล้มอ่ะลูก ในบ้านแม่กิ่งให้3ต้นนะคะ แต่ว่าหลังบ้านให้2ต้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีให้ดูหลังบ้านด้วยค่ะว่าพวกเขากินกันอย่างอร่อย แล้วก็จะมีให้ดูแม่สายลุงด้วยค่ะ แม่กิ่งไปเยี่ยมแม่สายลุงที่โรงพยาบาล แต่ตอนนี้ดูเด็กๆกินไผ่กันก่อนค่ะ เป็นอะไรที่พอพวกเขารวมตัวแล้วเป็นยังไงคะ เต็มบ้านไปหมดเลย บ้านนี้ลูกๆจองค่ะ ลูกๆจอง พวกหนูได้กินไผ่นะลูกนะ เมื่อวานแม่กิ่งก็แม่นาเมตตามาก็ไปซื้ออาหารเปียกมาให้ลูกๆค่ะ แล้วพอวันนี้ มีผู้ใหญ่เมตตามาอีกแม่กิ่งก็เลยอดที่จะสงสารลูกไม่ได้ เห็นบ้านอื่นเขาได้กิน เรยัลคานินฟิตก็เลยอยากให้พวกเขาได้กินบ้างก็เลยต้องออกไปซื้อมาให้ลูกๆค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่วาดอีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณพี่วาดที่ได้เมตตาพวกเราเสมอมาเช่นกันค่ะ ท่านก็เป็นแม่พระอีกท่านหนึ่งประจำบ้านเราเหมือนกันค่ะ ที่ได้เมตตาเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เด็กๆทำหมันเหมือนกัน แล้วก็ ช่วยเหลือเรื่องอาหารเนี่ยค่ะแม่กิ่งก็จะเอาไว้ ซื้ออาหารเม็ดให้เด็กๆ แล้วก็ ซื้อทรายแมวค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้พี่วาดแล้วก็ครอบครัวแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เด็กๆมีความสุขมากมายค่ะได้กินไผ่นานๆทีจะได้กินกันค่ะ แต่พอกินแล้วก็มีนะคะมีขย้อนกันออกมาเหมือนกัน แม่ก็ไล่เก็บไล่เก็บไล่เช็ดค่ะแต่ไม่เป็นไร ลูกๆขย้อนออกมาดีแล้วค่ะ เพราะว่าตัวไหนที่เขาแบบไม่ค่อยสบายเขาก็อาจจะขย้อนออกมา อร่อยมากเลยใช่ไหมลูก สตูลนั่งไม่ลุกเลยสตูลของเราเนี่ย แต่สตูลไม่มีขย้อนนะคะ คนอื่นขย้อนแต่สตูลไม่มีขย้อน แสดงว่าข้างในของนางดีค่ะ เวลาลูกๆแม่กิ่งรวมตัวกันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เยอะไหมคะ เต็มบ้านเลยเนาะ เห็นพวกเขาเวลารวมตัวกันเต็มบ้านเลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีอะไรให้กินก็จะกระจัดกระจายกันก็จะดูไม่เท่าไหร่ แต่พอรวมตัวกันทีก็แบบนี้ค่ะ ในบ้านของเราก็จะมี30ค่ะในบ้านจะมีอยู่30โซนข้างหลัง ในบ้านมี31ค่ะ แล้วก็โซนข้างหลังก็จะเป็น14เมื่อก่อนมี15เนาะแต่พอบองโก้ไม่อยู่ก็จะเหลือ14สำหรับโซนข้างหลังค่ะ นานๆแม่กิ่งก็จะได้ซื้อให้พวกเขากินทีค่ะแล้วก็วันนี้เจอไผ่อ่อนๆ เจอไผ่อ่อนๆน่ากินมากเลยค่ะ ใบมีแต่อ่อนๆทั้งนั้นเลย บางทีแม่กิ่งไปดูก็จะเป็นต้นแบบ ใบแก่ๆกลางๆแม่กิ่งก็จะไม่ซื้อมาให้เด็กๆกินค่ะแต่ถ้าเจอใบอ่อนๆก็จะซื้อมาให้ อะไรที่เป็นความสุขของลูกแม่กิ่งก็เนี่ยค่ะจัดให้หมด คำเดียวค่ะรัก รักมากมาย แล้วก็พวกเขาก็ถือว่ามีบุญค่ะที่มีผู้ใหญ่รักแล้วก็เมตตาพวกเขาเช่นกันสนับสนุนค่าอาหารมาให้แล้วก็ ช่วยเหลือมาทุกๆเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉีดวัคซีนเรื่อง ทำหมันเรื่องเจ็บป่วยหรือแม้แต่เรื่องค่าอาหารค่ะ ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญนี่แหละค่ะที่ได้ช่วยเหลือพวกเรามา เวลาที่ผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือมาแม่กิ่งก็จะรีบเอาไปซื้อให้ลูกๆกินเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็กลุ่มหลังบ้านค่ะ กลุ่มหลังบ้านของเรา จะมีอยู่2กองนะคะแม่กิ่งจะแยกให้ ตรงนี้ต้นหนึ่งตรงนี้มุมนี้จะเป็นต้นหนึ่งแล้วก็ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งค่ะ ทองสร้อยกินไหมลูก ยังไม่กินค่ะให้คนอื่นเขากินไปก่อนนางเนี่ย พอคนอื่นกินเสร็จแล้วนางก็จะมากินค่ะทองสร้อย เด็กหลังบ้านอยู่กันส่วนน้อยเนาะมันก็จะไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนในบ้าน ในบ้านมันอยู่กันเยอะ แล้วพวกเขาก็จะทยอยกินค่ะ พี่ซับห้ามเกเรนะลูกห้ามเกเรแม่กำไรทองนะ ในบ้านได้อะไรกินอะไรหลังบ้านเราก็กินเหมือนกันค่ะเพราะยังไงลูกๆแม่กิ่งเหมือนกันทุกคนแม่กิ่งรักหมดค่ะ อันนี้แม่กิ่งพามาดูแม่สายลุงนะคะ แม่กิ่งมาเยี่ยมแม่สายลุงนะคะ โอ้ยร้องทำไมลูกร้องทำไมร้องทำไมร้องทำไมฮะ โอ้ยร้องจังเลย ฮะ โอ้ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะ ร้องกระจองงอแงกันค่ะน่าจะไม่คุ้นเคย ส่วนแม่สายลุงของเราเงียบกิ๊บสายลุงกลัวเหรอลูก ฮะ สายลุงกลัวไม่ต้องกลัวนะลูกนะ เงียบๆหน่อยลูกเงียบๆหน่อย สงสัยถ้าแม่สายลุงพูดได้ก็คงว่าเงียบๆหน่อยพี่รำคาญ แม่กิ่งถามคุณหมอแล้วนะคะว่า น้องสองคนเขาร้องงี้ตลอดไหม หมอว่าไม่ได้ร้องตลอดค่ะก็จะร้องเฉพาะช่วงที่เห็นคนมาเขาก็จะร้อง ถ้าไม่มีคนเขาก็จะร้องนิดๆหน่อยๆก็เงียบไป สายลุงทนอีกหน่อยนะลูกนะ ทนอีกนิดนึง ก็เหตุผลที่แม่กิ่งไม่เอาสายรุ้งไปที่บ้านก็เป็นเพราะว่าแม่กิ่ง ป้อนยาเขาไม่ได้ค่ะ ก็เลยเอาไว้ที่โรงพยาบาล แต่ถ้าอยู่แบบเนี้ยเขาจะให้แม่กิ่งจับนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยจะไม่ได้เลย เขาจะไม่ให้จับ ถ้าเขาอยู่โรงพยาบาลแบบเนี้ย เขาจะให้เราจับได้ลูบได้ แม่กิ่งก็จะพยายามมาลูบเขาบ่อยๆค่ะ เขาจะได้ชินมือแม่กิ่ง งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ